สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำนะคะทาง RMUTP LIVE ซึ่งเราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะ ฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ย้อนเวลากลับไปนะคะ สู่ยุค 1930 ณ เมืองคลีเวสต์ รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ซึ่งเมืองนี้นะคะเป็นเมืองของชายทะเลที่อบอวลไปด้วยมนต์เสน่ห์ แต่ภายใต้แสงแดดอันสดใสกลับมีเรื่องราวความรักที่บิดเบี้ยว และความหมกมุ่นที่น่าขนลุกซ่อนอยู่ เรื่องราวที่จะทำให้คุณตั้งคำถามว่านี่มันคือความรักหรือความวิกลจริตกันแน่ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในปี 1930 ณ โรงพยาบาลทหารเรือคลีเวสในปีนั้นนะคะ โรงพยาบาลแห่งนี้ได้ต้อนรับช่างเทคนิคด้านรังสีวิทยาคนใหม่ หมอคนนี้มีชื่อว่าคราว ทานสเลอร์ ซึ่งเขาคือชายวัยกลางคนชาวเยอรมันค่ะ ผู้ที่บอกเล่าเรื่องราวของตนเอง ว่าตนเองนั้นเป็นคลาสแล้วก็มีความหลังที่ลึกลับซ่อนอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามพร่ำบอกคนใกล้ชิดเสมอมา นั่นก็คือว่าเขาบอกว่าตอนวัยเด็กของเขา เขามักจะเห็นนิมิตถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหญิงในฝัน บุคลิกท่าทางก็คือเธอเป็นหญิงที่มีผมสีดำคล้ำ ดวงตาสีเข้ม ผิวสีน้ำผึ้ง ซึ่งตัวคราวเองเนี่ยก็เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นรักแท้ของเขา และแล้ววันหนึ่งค่ะ หญิงสาวในฝันของคราวก็ปรากฏตัวขึ้นณแผนกรังสีวิทยาที่เขาทำงานอยู่ หญิงผู้นี้มีชื่อว่าเอเลนา เธอเป็นหญิงสาวชาวคิวบาอเมริกัน อายุของเธอ 22 ปีเท่านั้นเอง เป็นผู้หญิงที่รูปลักษณ์สวยงาม แล้วก็มีรอยยิ้มอันงดงาม แต่เธอนั้นแฝงมาด้วยความเจ็บปวดจากโรคร้าย เธอป่วยเป็นโรควัณโรคค่ะ สำหรับคราวแล้วนี่ไม่ใช่คนไข้ แต่นี่คือผู้หญิงที่อยู่ในนิมิตของเขา ดวงตาของเธอ ผิวของเธอ ผมของเธอ ทุกอย่างตรงตามกับที่เขาฝันถึง ทันใดนั้นเองค่ะ คราวก็ประกาศว่านี่แหละคือผู้หญิงที่ต้องเป็นของฉัน ทั้งที่ตัวคราวเองนะคะ ก็มีภรรยาอยู่แล้ว คราวนั้นใช้เวลาทุ่มเทดูแลเอเลนาอย่างไม่ลดละ เขาพยายามทุกวิถีทางค่ะที่จะรักษาเธอให้หาย ไม่ว่าจะเป็นยาที่เขาปรุงขึ้นเอง เครื่องมือที่เขาคิดค้น บางอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่บางอย่างก็ดูเหมือนเป็นไสยศาสตร์ นอกเหนือจากการรักษานะคะ คราวเองก็ให้ของขวัญราคาแพงกับเอเลนา ชวนเธอไปเที่ยวบ้างรวมไปถึงชวนเธอไปมีกิจกรรมร่วมกันแม้เอเลนาจะไม่เคยแสดงความรู้สึกตอบรับในเชิงชู้สาวแต่สำหรับคราวแล้วเขามั่นใจว่าเธอคือพรหมลิขิตแต่สุดท้ายแล้วค่ะความพยายามของคราวนั้นก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลเพราะโชคชะตาเล่นตลกกับเขาแม้ความพยายามอย่างบ้าคลั่งของคราวที่จะพยายามรักษาเอเลนาหรือยื้อชีวิตของเธอไว้แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้ในเดือนตุลาคมปี 1931 เอเลนาได้เสียชีวิตลงณวันนั้นโลกของคราวได้พังทลายไปในพริบตาเขารู้สึกเหมือนเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปหากฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังก็มองว่าเรื่องนี้มันควรจะต้องจบลงแต่เปล่าเลยค่ะสำหรับคราวแล้วนี่ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของความหมกมุ่นที่บ้าคลั่งกว่าเดิมเขาเสนอตัวเป็นผู้จ่ายค่าทำศพทั้งหมดสร้างสุสานขนาดใหญ่ที่ OR ด้วยเงินของเขาเองและไปเยี่ยมหลุมศพของเอเลนาทุกคืนเป็นเวลาเกือบ2ปีจนในที่สุดค่ะความมืดมิดก็กลืนกินเขาจนหมดสิ้นค่ำคืนหนึ่งในเดือนเมษายนปี 1933 คราวก็ตัดสินใจในสิ่งที่ไม่มีมนุษย์ปกติคนใดจะทำนั่นก็คือเขาขโมยร่างของเอเลนาออกจากสุสานและขนกลับไปไว้ที่บ้านพักของตนเองใช่ค่ะคุณผู้ฟังฟังไม่ผิดค่ะเขาขโมยศพของคนที่เขารักกลับบ้านและตลอดระยะเวลา7ปีหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของคราวก็คือฝันร้ายที่กลายเป็นจริงคราวนั้นไม่ได้แค่วางร่างของเธอไว้เขาพยายามรักษาสภาพศพของเธอไว้ให้ได้เหมือนมีชีวิตที่สุดดวงตาที่โบกรวงคราวนั้นก็แทนที่ด้วยตาแก้วผิวหนังที่เน่าเปื่อยเขาก็ใช้ขี้ผึ้งชุบผ้าไหมห่อหุ้มอวัยวะภายในที่เสียหายเขาก็ควักออกไปและยัดไส้ด้วยผ้าฝ้ายกระดูกที่หลุดร่อนเขาก็ใช้ลวดเปียโนยึดไว้และผมของเธอก็ได้มาจากแม่ของเอเลนามาทำเป็นวิกให้เอเลนาได้สวมใส่ใช่ค่ะคราวเปลี่ยนร่างที่ไร้วิญญาณของเอเลนาให้กลายเป็นตุ๊กตาที่ดูเหมือนมีชีวิตและเขาเองก็ใช้ชีวิตอยู่กับเธอคนนี้เป็นระยะเวลา7ปีเต็มคราวนั้นใส่เสื้อผ้าให้เธอนอนร่วมเตียงกับเธอเต้นรำกับเธอและแม้กระทั่งพูดคุยกับเธอในทุกวันเขามีโลกส่วนตัวที่บิดเบี้ยวโลกที่เอเลนายังคงมีชีวิตอยู่กับเขาเสมอมาความลับอันน่าสยดสยองนี้ถูกเก็บงำไว้อย่างมิดชิดจนกระทั่งปี 1940 เมื่อเริ่มมีข่าวลือสะพัดในเมืองคลีเวสเกี่ยวกับกลิ่นเหม็น ที่มาจากบ้านของคราวและภาพที่น่าขนลุกที่เพื่อนบ้านบางคนแอบเห็นจนกระทั่งน้องสาวของเอเลนาได้ยินข่าวลือที่น่าสะพรึงกลัวจึงตัดสินใจไปเยี่ยมบ้านของคราวเพื่อพิสูจน์ความจริงด้วยตนเองและภาพที่น้องสาวของเอเลนาต้องพบเจอก็คือในห้องนอนของคราวนั้นมีพี่สาวของเธอที่อยู่ในสภาพน่าขนลุกนอนอยู่บนเตียงและเมื่อน้องสาวของเอเลนาเห็นภาพดังกล่าวนะคะตำรวจก็ถูกเรียกมาทันทีคราวนั้นถูกจับกุมในข้อหาที่น่ากลัวที่สุดนะคะเท่าที่ครีเวสเคยเจอมานั่นก็คือการขโมยศพและการทำลายหลุมศพการชันสูตรร่างของเอเลนาเกิดขึ้นอย่างละเอียดและสิ่งที่พบสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนค่ะคุณผู้ฟังร่างของเธอถูกดัดแปลงและรักษาไว้ด้วยวิธีที่น่าขนลุกภาพถ่ายของร่างเอเลนาในสภาพนั้นถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและสร้างความตื่นตระหนกปนสยองขวัญให้กับผู้คนแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจนั่นก็คือเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลคราวถูกปล่อยตัวเนื่องจากข้อหาการขโมยศพนั้นหมดอายุความไปแล้วแถมผู้คนส่วนใหญ่ในเมืองกลับมองเขาด้วยความเห็นใจไม่ใช่ความรังเกียจพวกเขาเห็นเขาเป็นเพียงคนโรแมนติกที่แปลกประหลาดหลังจากนั้นค่ะร่างของเอเลนาก็ถูกนำไปฝังใหม่ที่หลุมศพที่ไม่ระบุชื่อเพื่อไม่ให้มีใครไปรบกวนเธออีกส่วนคราวนั้นเขาถูกบังคับให้ย้ายออกจากครีเวสซึ่งถ้าฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังก็คงจะคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันควรจะต้องหยุดลงแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะแต่เปล่าเลยค่ะความหมกมุ่นของเขายังคงมีอยู่เขาสร้างหุ่นจำลองขนาดเท่าตัวจริงของเอเลนาขึ้นมาใหม่จากหน้ากากมรณะที่เขาเคยแอบทำไว้และใช้ชีวิตอยู่กับหุ่นจำลองนั้นจนกระทั่งวาระสุดท้ายของเขานั่นเองคราวทานสเลอร์นั้นเสียชีวิตในปี 1952 ค่ะในห้องของเขาเต็มไปด้วยภาพวาดของเอเลนารวมไปถึงหุ่นจำลองของเธอที่อยู่เคียงข้างเขานั้นจากไปพร้อมกับความรักที่บิดเบี้ยวความหลงไหลที่ข้ามเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับความวิกลจริตเรื่องราวของคลาวและเอเลนานั้นคือเครื่องเตือนใจที่ย้ำว่าความรักบางครั้งนะคะก็สามารถผลักดันให้มนุษย์คนหนึ่งนะคะทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมายและบางทีก็เหนือความเข้าใจใดๆของคนปกติทั่วไปได้ค่ะนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะกับ10นาทีคดีดังอย่างไรก็ตามค่ะเช่นเคยหากคุณผู้ฟังท่านใดผ่านมารับฟังแล้วฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะและหากคุณผู้ฟังท่านใดอยากติดตามข่าวสารอื่นๆของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปติดตามผ่านทาง Facebook RMUTPFB รวมไปถึงทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th วันนี้หมดเวลาของฝนแล้วกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ